โอเคครับ รีวิวโดรน ไอ ดี เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ด จี พี เอส นะครับ ก่อนส่งมอบให้พี่วินจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ โอเค เดี๋ยวมาทดสอบกันนะครับ อันดับแรกก็ให้เปิดสวิตช์รีโมทนะครับ ก็คือ R ปุ๊บมันก็จะเปิดเลย เปิดสวิตช์โดรน กดแช่ไว้มันก็จะเชื่อมให้เลยครับ เชื่อมเราก็ไม่ต้องใช้น้ำตาลนะครับ <laughs> อันนี้ H Fun Pro ก่อนที่เราจะเข้าแอปนะครับ ให้เราเชื่อมสัญญาณของมันก่อนนะครับ สัญญาณกล้องชื่อว่า เอ็ม แปด ห้า จี ซี เค จี พี เอส นะครับ พอเชื่อมปุ๊บ อันนี้ก็ไม่ต้องใช้น้ำตาลเหมือนกันครับ <laughs> โอเค พอเชื่อมเสร็จแล้ว สิ่งสำคัญของการเล่นโดรน จี พี เอส คือเราต้อง calibrate จี พี เอส ก่อนนะครับ วิธี calibrate ก็ง่ายๆ กดคำว่า prepare prepare to fly นะครับ กดปุ๊บ มันก็จะมีบอกให้ทำตามภาพเลยนะครับ ง่ายๆ ทำตามภาพนะครับ ปุ๊บ กด calibrate ปุ๊บ ก็ดู ภาพมันบอกว่าไง นี่ กดปุ๊บ ภาพบอกให้หมุนขวา ไอ้หมุนซ้าย แล้วก็หมุน อ่ะ เนี่ย เดี๋ยวหมุนซ้าย เดี๋ยวเอารีโมทลงนะ หมุนซ้าย ปึ้ม ปาม ปาม อ่ะ พอเชื่อมแล้วนะครับ อันนี้ ต่อไป ให้จับตั้งขึ้น แล้วก็หมุนทวนเหมือนเดิมนะครับ นี่เราก็จับตั้งขึ้น เดี๋ยวขอวาง หมุนทวน มันก็จะมีรูปบอกนะ ง่ายๆเลย ปุ๊บ อ่ะ พอเชื่อมเสร็จแล้ว ก็พร้อมบินเลยครับ นี่ ฟังก์ชันพวกนี้ก็เป็นระบบช่วยการบินทั้งหมดนะ พี่วินก็ไปศึกษาเอานะครับ ก็ภาพเนี่ย มันสามารถดูสองกล้องได้นะครับ อันนี้ปรับเป็น เอช ดี อันนี้อย่าลืมปรับเป็นภาพ เอช ดี นะครับ ทำให้ภาพคมชัดเนี่ย วิต่อวิเลยครับ ภาพโหชัดแจ๋วเลยครับเนี่ย เนี่ยมีสองกล้องนะ โดรนมีสองกล้อง ก็กดตัวนี้ นี่ เราก็เลือกได้ เราจะเอาเป็นภาพสองกล้องนี่ มันจะมีภาพซ้อนกันเห็นไหม เป็นภาพจากโทรศัพท์ อันนี้เป็นกล้องหน้า อันนี้เป็นกล้องจากข้างล่าง เห็นนะ มันปรับได้เยอะนะ อันนี้เป็นกล้องส่องนักบินได้ด้วยนะครับ นี่ส่องนักบินก็ได้ เนี่ย เห็นนักบินแล้วก็บินไป เนี่ย สามารถปรับเป็นถ่ายแบบเห็นนักบินก็ได้นะครับ เนี่ย เราก็ลองไปปรับเลนส์เอาครับ จะเอากล้องแบบไหนก็ได้ โอเค เดี๋ยวอันนี้เป็นกล้องหน้าปกติแล้วกันครับ โอเค มาทดสอบการบิน ก็ให้ดูสัญญาณ ตอนนี้ อ่า จี พี เอส เชื่อมสัญญาณอยู่ สิบสาม ดวงนะครับ ก็คือสามารถบินได้ ถ้าเรากดปุ่มนี้ นี่มันจะขึ้นสีแดง อันนี้คือไม่มี จี พี เอส คือเราจะปล่อยมือไม่ได้นะครับ ให้เรากดตัวนี้ปุ๊บทีหนึ่ง ปุ่ม จี พี เอส นะครับ ให้ตรงนี้เขียนว่า จี พี เอส Mode เราก็สามารถปล่อยมือได้เลย โอเค มาทดสอบการบินปุ๊บ ทางขา แล้วก็ขึ้นอัตโนมัติได้เลยครับ กดตัวนี้ตัวเดียว ปึ้ง มันก็จะขึ้นมาอัตโนมัติเลยครับ เนี่ย เดี๋ยวขึ้นไปหน่อย อันนี้ก็คือเราบังคับได้เลย เดินหน้า หลัง ซ้าย ขวา ฝั่งนี้ขึ้น ฝั่งนี้ลง ฝั่งนี้ปรับเกียร์ได้นะครับ เนี่ย เนี่ยเกียร์สูงจะต่ำปรับได้เลยครับ นะ อันนี้คือปล่อยมือได้เลยครับ มันล็อกให้เลยเนี่ย วางรีโมท แต่ยังถ่ายรีโมทก็ถ่ายโดนนะ เนี่ยเขาไม่ได้บังคับเลย เนี่ยครับ เนี่ย โดนล็อกตำแหน่งให้เลยนะครับ เราไม่ต้องบังคับเลย ก็ดูภาพที่โดน ให้ดูภาพที่มือถือได้เลยครับ เนี่ย อันนี้ผมปล่อยมือนะ นิ่งกริบเลยดูเลย เนี่ย บินได้สุดสายตาไม่มีคำว่าหลุดคลื่นนะครับ ก็ ฟังก์ชัน ของโดรนตัวหลักหมื่นๆนะครับ เอามาใส่ให้ในหลักพัน โอเค เดี๋ยวคลิปมันจะยาวทำการลงจอด ก็วิธีลงก็ง่ายๆครับ กดลง อัตโนมัติ แต่ว่าเดี๋ยวผมขยับไปทางนู้นหน่อย วิธีลงก็คือกดตัวนี้ตุ่มเดียว ปึ้ง มันก็ลงให้แบบนิ่มๆเลยครับ ปั๊ม โอเค ผ่าน